ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
นี่คอมเมนต์มาแล้วคอมเมนต์ถามตรงประเด็นมากเลยถามว่า
อืม
Golden Boy ยังอยู่ไหมครับ
โกลเด้นบอยอยู่สิ
นี่ จะบอกว่าวันนี้วันนี้ไม่ได้เล่าเรื่อง Golden Boy ก็จริงนะแต่เกี่ยวข้องกันหมดแหละ
เฮ้ยโกลเด้นบอยมันของเราอ่ะมันจะไปเอาไปให้เขาได้ไง
อ่าแน่นอนแต่เชื่อไหมขนาดว่า Golden Boy ของเราเห็นเห็นน่ะขุดที่เรามีเอกสารพร้อมเนาะเอกสารที่เขาเอาไปชี้แจงเคยเคยเห็นในภาพข่าวไหมมีพยานด้วยพยานบุคคล
อืมอืม อืม อืม
ตอนที่ขุดมีอะไรยังไงโอ้มีภาพข่าวอะไรต่ออะไร
อืมอืม
ถ้าจะบอกว่าขนาดว่ามีพยานมีหลักฐานอะไรแน่นขนาดนั้น
อืม
ยังไม่วายโดนเคลมตอนนะตอนนู้นน่ะจนกลายเป็นว่า ครั้งหนึ่งนะสหรัฐอ่ะก็นึกว่าไทยอ่ะขโมย Golden Boy มาจากกัมพูชาคุณผู้ชม
คือคือ คือมันเล่ามันเล่ามันเอาเรื่อง ไม่จริงเนี่ยมาอ้างมาเคลม จนคนนึกว่าเป็นเรื่องจริงเหรอ
จนคนเขาเชื่อแล้ววันนี้เราก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรแบบนี้แหละ
อ่าอ่ายังไงยังไงคุณเล่าดิ
เออว่า คุณคิดว่าถ้าเกิดว่า Golden Boy ยังแย่งอ่ะยังยังพยายามจะเคลมอ่ะ
ของที่เห็นเห็นว่าไม่ใช่ของมึง
คิดว่าของอะไรทั่วๆไปอื่นๆเนี่ยจะจะไม่โดนเหรอจะไม่เสร็จเหรอ
อ่าอ่า
แล้วล่าสุดคุณผู้ชมจะเล่าว่าเรื่องเอานี้ก่อนละกันไหนๆก็พูด
อืม
Golden Boy แล้ว เรื่องวัตถุโบราณยี่สิบชิ้นดิฉันทำข่าวไปเมื่อเนี่ยเมื่อวันสองวันเนี้ย
อืม อืม
เนาะเอ่อคุณอุ๊งอิ๊งก็ออกมาพูดนะบอกว่าข่าวนั้นน่ะไม่จริงค่ะมันเป็น fake news ที่หาว่าดิฉันเนี่ยหิ้ววัตถุโบราณยี่สิบชิ้นเนี่ยไปพบกันเมื่อครั้งที่ เอ็ม โอ ยู เมื่อเมื่อตอนที่ไป
เมื่อตอนที่แกไปหาคุณฮุนมาเน็ตถูกไหม
อ่า
อ่าที่ที่บอกว่าจะมีมีมันมีการจะไปทำสัญญา มีการไปเซ็น
ทำสัญญาอ่า
เอ็ม โอ ยู อะไรก่อนที่จะมีเรื่องเนี่ยก่อนคือก่อนที่จะมีเรื่อง
เดือนเมษายน
ตอนที่แกยังเป็นลุงเป็นหลานกันอยู่เนี่ย
เดือนเมษายนตอนนั้นนะคะ
อ่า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 
อ่าก็มีคนบอกว่าอีตอนไปคราวนั้นน่ะหิ้วไปด้วยหิ้วยี่สิบชิ้นไปด้วย
คือทั้งหมดมีกี่ชิ้น
คุณอุ๊งอิ๊งก็เลย ทั้งหมดมีสี่สิบสามชิ้น
สี่สิบ สี่สิบสามชิ้นเนี่ย
ค่ะ
ที่ที่ลำดับที่มาที่ไปก็คือว่ามีการไปจับได้ถูกไหม
ใช่แล้ว
อ่ามีการไปจับได้เมื่อเมื่อนานมาแล้วนะ
ยี่สิบกว่าปีก่อน
อ่าใช่ไหมแล้วระหว่างนั้นก็มีการพิสูจน์ทราบกัน
อืม ใช่ค่ะแต่ตอนจับได้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในสมัยของพลเอกประยุทธ์ลุงตู่
ใช่ไหมอ่า
ก็จับได้
เฮ้ยมันจะยี่สิบปีได้ไงพลเอกประยุทธ์
อ่า เออไม่ใช่ค่ะอยู่ในสมัยลุงชวน
เอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลำดับไปฟังอยู่ในสมัยลุงชวนอ่า
ออย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอย่างนั้น จำรัฐนายกให้ถูก
ทีนี้ทีนี้พอพอลำดับมาจะจะบอกว่าที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์คือว่ามีเรื่องของมติเนาะบอกว่าอ่าให้ส่งคืนสิ่งที่แบบว่ามันเกี่ยวข้องกันเนี่ยเกี่ยวข้องกับประเทศไหนก็ให้ส่งคืนประเทศนั้น
คือคือเราก็แบบเป็นประเทศที่แบบว่าอ่ะ ก็ To be fair
ค่ะ
ไม่ใช่ของเราก็คืนเข้าไป
ใช
อ่านะอ่าอ่า
่ ใช่ อ่ากรมศิลปากรค่ะเขาก็ไปพิสูจน์ทราบก็บอกว่าเฮ้ยมันมันระบุยากมันไม่นะมันมันยังมีของส่วนหนึ่งที่พิสูจน์แล้วแล้วรู้ละว่าเป็นของกัมพูชาจริงว่าเป็นของกัมพูชาจริงก็ประมาณยี่สิบอ่ายี่สิบสามชิ้น
อืม
ส่งคืนได้เลย
อันนี้คือกรมศิลปากรไทยนะ
กรมศิลปากรไทย
อ่า
คือคุณผู้ชมบอกอย่างนี้ว่า
กรมศิลปากรไทยไป
ของ
น่าจะแบบใช่ไหมอีที่ชั้นสิบสี่แล้วมึงโอ้โหเอกสารเอกสารขยันทำกันแบบว่าใช่ไหม
เออ
โอ้ไอ้อย่างนี้เนี่ยดันไปแบบแบบดันไปแบบเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ แบบ แบบเขาเรียกอะไรไม่ปิดตาสักข้างหนึ่งหรืออะไร ไม่หรือหรือไม่ถูกหรือผมพูดมาไม่ถูก
<laughs> เอาแต่แต่ว่าเขาแถลงเนี่ยค่อนข้างจะชัดนะว่า
คือเราก็เอาแบบว่าเอา
ไอ้ที่ไอ้ที่ส่งคืนเนี่ยอ่า
อะไรคือเราไม่โกหกแล้วกันละเออ
เออเครื่องไม้เครื่องมือเราก็ดีกว่าตรงนี้ต้องบอกเลยคุณผู้ชมเทคโนโลยีอะไรเราดีกว่าอยู่แล้วเพื่อที่จะไปพิสูจน์หลักฐานเนาะ
เออ เออ เออ
แล้วก็บอกว่าอ่ะ ทั้งอ่ายี่สิบสามชิ้นอ่ะคืนเขาไปเพราะว่ามันรู้แล้วนี่ แต่ทีนี้ที่เหลืออีก
นะ
อีกตั้งกี่ปีอะ
มันมันแกล้งทำเป็นแบบว่ายังไม่ชัดซะก็ได้นะจริงๆนะ
ยี่ ยี่สิบชิ้นน่ะ
อ๋อมันทั้งหมดสี่สิบยี่ยี่สิบ
อีกยี่ สี่สิบสามชิ้นอ่า
ยี่สิบสามชิ้น
ยี่สิบสามชิ้นส่งไป
เราก็แบบว่าเอาโอเคละรักความจริง
ในสมัยพลเอกประยุทธ์
อ่าอ่ะอันนี้ ของมึงเดี๋ยวกูคืน ถูกไหม แล้วเหลืออีกยี่สิบ
เออใช่
อันนี้ยัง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 ไม่ได้
ใช่ใช่
อ่าแล้วทีนี้ต่อมาคือยังไงก็คือก็
มาอันนี้อันนี้เล่าความคำสั้นๆว่าและมาอ่าอนุมัติในยุคของคุณเศรษฐาทวีสิน
ว่า
ก็อนุมัติให้ส่งคืนเนี่ยอีกยี่สิบชิ้นให้กรมศิลปากรเนี่ยแบบตรวจ
เอาแล้วมันยังพิสูจน์ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
สอบพิสูจน์ทราบ
ว่าเป็นของใครอีกยี่สิบชิ้นอ่ะ
ตรงนี้แหละเขาก็บอกว่าก็ให้กรมศิลปากรตรวจสอบและกรมศิลปากรยืนยันและว่าที่เหลือของกัมพูชาเพราะเพราะอะไรเพราะกัมพูชาส่งเอกสารเข้ามา ส่งเอกสารเข้ามายืนยันแล้วถามว่าคุณผู้ชมในเมื่อวันนี้ที่ขนาดว่าโกลเด้นบอยของเราอะแท้ๆเนี่ย
เฮ้ยแล้ว
เออ
มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมเป็นปัญหาแล้วนะ คือดองไว้ตั้งนาน
อืม ตั้งนาน
มาถึงลุงตู่
ใช่ตั้งนาน
ได้ความว่ายี่สิบสามนี่เป็นของเขมร ถูกไหม คือลุงตู่เราไม่มีปัญหาหรอกเพราะตรงไปตรงมา
อ่า
นะฮะว่ากันซื่อๆ
เออเดี๋ยวพูดแบบนี้ก็จะมาหาว่าเราอ่ะแบบเชียร์ลุงตู่อะไรอย่างนี้ไง
นะ เอาไม่จริงๆคือคือผมบอกอะที่ที่ผมพูดตะเกียแกล้งพูดแซวเล่นนะแต่จริงๆก็คือคือเราจะทำเป็นเรื่องแบบกูจะอ้างเคลมซะเลยก็ได้ถูกไหม
เราไม่ได้ทำ
แล้วเราไม่ทำไงอ่านะอาจารย์ผู้ชมต้องเข้าใจนี้ก่อนทีนี้เหลือยี่สิบชิ้นก็ต้องไปพิสูจน์ทราบกันซึ่งจริงๆอ่ะมันพิสูจน์ยาก
เราไม่ได้ทำ ใช่ เออ
เพราะมันไม่ได้ไปแบบเหมือนโกลเด้นบอยโกลเด้นบอยเนี่ยมันมีการสาวสืบไปว่าไปพบที่ไหนในเขตฝั่ง่ไหนอะไรยังไงอีนี่คือมันไปจับได้ใน
อ่า ใช ใช่
ในเรือใช่ไหม
ในเรือแล้วเป็น
ในเรือซึ่งมันขนจากที่ตั้งมาแล้วไง
อืม แล้วจากที่ไหนต่อที่ไหนก็ไม่รู้
มันไม่รู้เออแต่ว่าโบราณคดีเขาคงมีวิธีจะรู้ล่ะนะฮะอ่าแบบนั้นนะนะฮะแต่หมายความว่าอีกยี่สิบอันเนี่ยมันก็ควรต้องใช้เวลาพิสูจน์ทราบซึ่งเราก็ยืนยันมาว่าอีอันนี้ไม่รู้ของใครนะ
ที่ไหนบ้างก็ไม่รู้อืม ใช่ใช่ อืมอืมอืม
แต่ทำไมคุณเศรษฐากลับกลายเป็นว่า
ก็เรื่องมันอะตอนก่อนที่คุณเศรษฐาจะอนุมัติเนี่ยเรื่องมันดองตรงที่ว่ากรมศิลปากรบอกว่ามันพิสูจน์ทราบได้ยากเหมือนที่ดรพูดเลย เพราะว่ามันพบได้ตามอีสานใต้เราก็มีแล้วก็แถบเนี่ยไอ้ลุ่มเนี้ยไอ้ไอ้แถบเพื่อนบ้านเราก็มีไปจนถึงลาวก็มี
อ่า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 
อ่าเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมร่วมศิลปะอะไรมันก็ร่วมกัน
ศิลปะแบบ แบบขอมอ่า
ใช่มันมันยากที่จะบอกว่าของใคร ถ้าประเทศใดมีหลักฐานไทยเราอ่ะก็พร้อมที่จะส่งคืนให้
อ้าว อย่างนี้มันก็ถวายพานดิ เพราะถ้าอย่างนั้น
แล้วเอกเอกสาร
ทางนั้นมันก็เหมือนกับเอ๊ะแม่งเหมือน
ก็ยื่นมา เอกสารก็ยื่นมา
ทำไมกูไปนึกถึงชั้นสิบสี่เลยวะ
คือ คือดิฉันก็เลยสงสัยว่า
แม่งเหมือนกับแบบ คุณเข้าใจไหม
เออ
แม่งเหมือนกับแบบแบบไม่แบบเอ้ย
เห็นไหม
สะกิดสะกิดเอ้ยแล้วเดี๋ยวมึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าดิฉันก็ไม่ไม่โทษเขาหรอกอ่าเพื่อเพื่อความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คือ
วันนี้วันนี้แล้วอ่ะประชาชนคนไทยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าฉันอยากเห็นอะพิสูจน์อะไรยังไงตรงไหนแบบไหนเหรอเพราะ
ถูก
เพราะเกิดความไม่ไว้วางใจแล้วเขาคือคุณเขาเป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์
เออ
เออเขาเป็นประเทศ
ไม่คือคือไม่คืออย่างนี้ก่อนคุณต้องย้อนไปอย่างนี้ก่อน
เออ
คือ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างถูกไหม อ่า
อ่า
ทักษิณ กับฮุนเซนเนี่ย
อ่า
มันมีมาตั้งแต่โอ๊ยก่อน รัฐบาลเศรษฐา
มาเนิ่นนานเออเออ
เนิ่นนานแต่ตอนนั้นทักษิณไม่ได้มีอำนาจถูกไหมพอเศรษฐาขึ้นไปเป็นนายก
ค่ะ อืม
ใช่ไหมทักษิณก็กลับมาแบบโอ้โหแบบใช่ไหมอ่ามีกลางคับประเทศ อีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะฮะถ้าจำได้ คือหลังจากที่ทักษิณพักโทษฮุนเซนก็รีบมาเลย ถูกไหมอ่าแต่นั่นคือเศรษฐาก็เป็นนายกไปพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ถูกไหม ก็ร่วมๆแบบหลายเดือนอ่ะใช่ไหมเกือบเกือบอ่าสี่ห้าเดือนอ่ะใช่ไหมอ่า
อืม
ประเด็นก็คือว่า พอมีเรื่องของอุ๊งอิ๊ง กับฮุนเซน
อืม
ทำนองว่าแบบว่าเพราะสนิทกัน
อ่า
ถูกไหมอ่าเลย เลยเหมือนกับจะมีข้อตกลงอะไรในทำนองเอื้อประโยชน์ให้กันเนี่ย
อืมอืม
จริงๆมันถามได้กลับย้อนกลับไปนะ ว่าในในรัฐบาลซึ่งนะครับคุณทักษิณมีอิทธิพลได้เนี่ย สามารถที่จะทำให้รัฐบาลเองเนี่ยใช่ไหมไปเอื้อประโยชน์ให้กับเขมรในตอนนั้น
อืม อืม
ได้หรือไม่คุณคุณว่าไหม
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมซึ่งพอเป็นแบบนี้คือมีที่ไหนอยู่ๆแม่ง คือเป็นของเป็นของ เราบอกว่าไม่รู้ของใครมา
เราก็ยังไม่กล้าเคลมเลยขนาดว่ามันอยู่ที่ประเทศไทย
ใช่ เออถูกไหมอันนี้เรายังไม่บอกว่าเลยเป็นของเราแต่เราไม่บอกว่าแบบเป็นของใครและอยู่วันหนึ่งวันดีคืนดีไปเปิดช่องว่าอ้าวใครมีเอกสารอะไรก็แสดงมาติ
เออ อ่า
declare มาสิ มาแล้วกัมพูชาก็ declare มา
อืม
เอ๊ะมันมันเหมือนกับแบบใช่ไหมมันเหมือนกับแบบ เนี่ย
อืม
มันมันตั้งคือคือเป็นใครก็ต้องถามอะ ถูกไหมอ่าใช่ไหมแล้วประเด็นก็คือว่า
อ่า
กลายเป็นว่าพอตอนอุ๊งอิ๊งไป เลือก เอ็ม โอ ยู ก็มีข่าวออกมาใช่ไหม
ใช
ว่าเอาไอ้ยี่เอาอันนี้คือไอ้ยี่สิบแรกหรือยี่สิบหลัง
่ ยี่สิบหลัง เอายี่สิบหลังเนี่ยไปคืน
ไอ้ยี่สิบแรกเนี่ยให้ไปแล้วเหรอ
ให้ไปแล้วให้ไปนานเนิ่นนานแล้วอืมเนิ่นนานแล้ว
อ๋อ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 เอายี่สิบหลังให้ไป
แล้วแล้วก็เลยมีข่าวข่าวว่าอุงอิงเนี่ยแบกเอาไปอาจจะมีคนทำคลิปด้วยนะ
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบกไปไหนวะไม่ใช่ของไม่ใช่ไม่ใช่ใส่กระเป๋า
เหมือนกับว่าแบบ ไปเจอกันครั้งเนี้ย
หลุยส์วิตตองไปนะมึงวัตถุโบราณเนี่ย
ซึ่งซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าไอ้ข่าวนั้นนะมันเป็น fake news
อ่าไม่จริงอ่าอ่าอันนี้ก็เพื่อความเป็นธรรมกับ
นะ ใช
คุณแพทอ่งธารชินวัตรนิดนึง
ใช่แล้วคุณแพทองธารแล้วท่านโฆษกนี่ก็เลยออกมาพูดว่าใครปล่อย
ว่า
fake news นี่เดี๋ยวจะโดนนะจะจัดการอ่า ไม่ไม่ใช่อย่างนี้สิดิฉันแก้ข่าวให้ดิฉันเนี่ยไปอ่านในรายการของ
<laughs> อ่าอ่า
The Critics
อ่า
ดิฉันก็ไปอ่านให้เลยว่าคุณอุ๊งอิ๊งอะแถลงมาว่าอะไรท่านโฆษกพูดมาว่าอะไรโอ้ครบ
คุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้แบกอะเพราะว่าแบกไปไม่ไหว
ถ้วน ไม่ไม่ได้เอาไป อ่าไม่ได้เอาไป
อ๋อ
แต่ประเด็นก็คือดิฉันก็ไปค้นไปค้นมาว่าเฮ้ยเมื่อตอนที่ไปอ่ะ
มีแต่
คือดิฉันอยากรู้ไงว่าตอนไปอ่ะแบกอะไรไปหรือเปล่าก็ไปดูรูปดูอะไรส่องส่องส่องไปเจอข่าวเข้าว่าตอนที่ไปนั้นน่ะ
ไปทำอะไร อยู่ไป เออเออ
ไม่ได้แบกไปค่ะคุณผู้ชมไม่ได้ไม่ได้เอาไปจริงๆแต่ว่ายี่สิบชิ้นนั้นน่ะมีข่าวว่าจะคืนเดือนกรกฎาคม นี่ข่าวออกมาตั้งแต่เมษายนแล้วนะ แล้วข่าวอ่ะ
ตอนซึ่งตอนนั้นยังไม่มีประเด็นเรื่องคลิป
ไม่มียังไม่มีแล้วก็จะคืนแล้วก็คิดว่า
อ๋อไปทำข้อตกลงว่าเดี๋ยวกรกฎาคม
เป็นของที่จะคืนแน่ๆอยู่แล้วแล้วทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดูข้อความอ่ะ
อ่า เพราะต่อเนื่องเพราะต่อเนื่องมาจากรัฐบาลคุณเศรษฐาถูกไหม
ใช่แล้วข้อความเนี่ยไม่ได้พูดนะว่าจะไม่คืน
อืม
ก็แค่ระงับไปก่อน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอาเอาตรงนี้ก่อนพอตอนนั้นคุณไปเจอข่าวกรกฎาที่คืน แล้วอยู่ๆมัน
กรกฎาคุยกันมีดีลมีดีลว่ากรกฎาเนี้ยจะคืน
ก็เนี่ยเดือนเนี้ยเดือนเนี้ย เหมือนเหมือนตอนนั้นไปตกลงกัน แล้วอยู่ๆก็มีประเด็นเรื่องชายแดน แล้วก็มีประเด็นเรื่องคลิป
ใช่
นะฮะก็เลยเรื่องนี้ก็กลับมามีคนไปเปิดประเด็นว่าอ่าเนี่ยมันจะเตรียม
เตรียมจะคืน
ประเคน อ่า
อ่าเขาก็บอกว่าตอนที่ไปครั้งที่แล้วอ่ะข่าวปลอมนะคะอิงอ่ะไม่ได้แบกไปค่ะไม่ได้เอาไปคืนเขา
ใช่ไหม ไม่ได้คืนเมื่อไม่ได้เอาไปคืนเมื่อเดือนเมษาแต่ไปทำข้อตกลงว่า ณตอนนั้นตอนที่ยังเป็นลุงเป็นหลานกันอยู่เนี่ย
แต่ อืมอืม
ว่ากรกฎาจะคืน
จ่อจะคืนเดือนกรกฎาคม
แต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าลุงมาเสียบแทงข้างหลังหลาน
อืม
หลานก็โดนหยุดสักปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายก
ใช่
ก็มาเป็นวัฒนธรรม
อ่า
นะนะก็เริ่มออกมาบอกอันที่หนึ่งว่า เนี่ยไอ้พวกทำ fake news เนี่ยหยุดซะนะใช่ไหมว่าเมษายนเนี่ยไม่ได้คืนแต่จริงๆไม่ได้พูดต่อว่าที่ตกลงกันไว้ก็คือกรกฎาจะคืนแต่ตอนนี้คือจะมาบอกอีกทีว่าจะไม่คืนแล้ว
อืม ใช่ ตอนนี้ก็บอกว่าขอระงับขอทบทวนก่อนไม่มีงบ อ้างแบบนี้ไม่มีงบ
อ๋อไม่มีงบ
อืมไม่มีงบ
ไม่มีงบอ่ะ
อ่าทีนี้พอเวลาบอกว่าไม่มีงบแล้วเนี่ยคุณคิดว่ากระทรวงวัฒนธรรมของเขมรเขาจะยอมไหมล่ะ เออวันนี้ก็เลยมีข่าวออกมาเนี่ยเขาบอกว่า เนี่ย อ่าเขมรค่ะกระทรวงวัฒนธรรมทวงเลย
เออชื่อหน่อยดิเออชื่อหน่อยดิ
นะ
ที่เขาบอกว่าคุณคุณบอกว่าคนนี้เปรี้ยวมาหลายรอบแล้วใช่ไหม
เปรี้ยวค่ะ
อ่า ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวดิฉันหาชื่อก่อนชื่อชื่อ
<laughs>
<laughs> เขาพูดในนามกระทรวงวัฒนธรรมเขมรน่ะเออใช่ใช่ใช่
ออกป้าป้าหน่อยใช่ไหม เออ
เดี๋ยวเปิดรูปให้ดูอ่า
อ่าอ่าอ่า
ขยายขยายรูปนี่คนนี้
อ๋อ
จะเห็นไหมเนาะ นะเห็นนะเห็นนะ
อ่าเห็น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 อ่า
เออคนเนี้ยคนเนี้ยก็จะเป็นประเด็นกับเราบ่อยๆ
อ่า อ่า
อืมนะคนนี้นะคะเขา
อ่าแล้วคนนี้เขาเรียกว่าอะไร
บอกเนี่ยอ่ะ อ้างอิงจากข่าวของมติชนเนาะเขาบอกว่าอีกแล้วอิงเสียเหลี่ยมวัฒนธรรมกัมพูชาจี้ส่งคืนวัตถุโบราณยี่สิบชิ้นภายในสิงหาคมหกแปด
อ๋อเลื่อนเลื่อนไป
อ่ากรกฎาไม่ส่งแต่สิงหาให้ส่งนะ
อ่าทำไมอ่ะทำไมเหตุผลเหตุผลเหตุผล
อ่าแล้วบอกว่า ก็เหตุผลของคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าขาดงบมาเขาบอกฟังไม่ขึ้นนะจ๊ะถ้าคุณขาดงบเดี๋ยวฉันจะส่งงบไปให้
อ๋อ <laughs> โอ้โห
โอ้ย เสียนะเนี่ยมาให้เขาแบบว่าส่งเงินส่งทองอะไรมาโอ้ยไม่ได้นะอ่า
อ่า อ่าอ่า
เนี่ยแหละก็เลยอ่ะเล่าเอาไว้เท่านี้ประมาณนี้แต่ที่น่าสังเกตดูก็คือว่าเรายังนิ่งนอนใจไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าต้องจับตาดูอยู่ว่าเอ้ยเราแล้วถ้ากรกฎาเขาไม่คืนสิงหาเอาไง
ไม่ตกลงตกลงเขาเขายังไงสรุปคือเขาเขา เขาจะคืนหรือเขาจะไม่คืนหรือยังไง เอาให้ชัด
เขาระงับไว้ก่อนขอทบทวนดูอีกครั้งหนึ่ง ใช้คำนี้ขอทบทวน
เลย
อืม
ระงับไว้ก่อนขอทบทวน
อืมดิฉันว่า
ก็ไม่ได้แปลว่า จะไม่คืนหรือจะไม่ได้แปลว่าจะคืนนะ
จริงๆแล้วถ้าท่าน เออใช่ไง เออ
ใช่ไหม
ดิฉันไม่ว่าอะไรหรอกถ้าหลักฐานแน่นแต่วันนี้อ่ะวันนี้วันที่เขาแบบได้ฉายาเป็นสแกมโบเดียเนี่ย เชื่ออะไรได้แล้วก็กะเคยแย่งชิงแบบแม้กระทั่งโกลเด้นบอยซึ่งหลักฐานชัดแจ้งเนี่ยอ่าแล้วจะจะมาเอาอันเนี้ยไปอ่ะเชื่ออะไรได้เออคำถามมีตรงนี้แหละ
ไม่แปลว่าเดี๋ยวตอนนี้คืออันนี้ผมว่าคนก็สงสัย ถูกไหม ว่าหลังจากที่